สวัสดีครับผม อยู่กับช่องเพชรพันล้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในร่องสวนมะม่วงเนี่ยครับเบ็ด 20 คันหรือว่า 20 หลัง แล้วก็มีเบ็ดขวดด้วยนะครับ เบ็ดขวด เนี่ยรอบก่อนเนี่ยมันปลาติดดีนะครับ ผมก็เลยทำเบ็ดขวดมา เนี่ยครับผูกกับขวดแล้วก็ปล่อยสายมายาวประมาณนี้แหละครับปลาเบ็ดใช้เบอร์ 12 แล้วก็วิธีเก็บสายนะครับ ก็ม้วน ไปให้เกือบสุดนะครับ แล้วเราก็เอา ตะขอเบ็ดนะครับหย่อนไว้ในขวด แล้วก็เอาฝาขวดก็ปิดเลยครับ เก็บง่ายนะครับ แบบนี้ปิดเบาๆนะครับ อย่าไปปิดแรงถ้าปิดแรงเนี่ย ฝาขวดมันจะกินเชือกเนี่ยครับ ขาดเดี๋ยวจะทำให้เสียหายเอานะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับหมาย เดี๋ยวดูสภาพหมายก่อนนะครับ เนี่ยครับสภาพหมายก็เป็นร่องสวนมะม่วงนะครับ อันนี้เป็นสวนของผมเอง น่าจะมีปลานะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันยังไม่แห้งแต่นี้ฝนมันใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวต้องรีบ ปักเบ็ดซะก่อนครับ ถ้าฝนมาเนี่ยน้ำมันจะท่วมไปทุ่งนาและปลาจะไปหมดนะครับ ดูเลยนะครับ เอามาดูหลังแรกเลยครับ อันนี้เบ็ดขวดนะครับ เนี่ยเบ็ดขวด ผมจะใช้เหยื่อเนื้อหมูนะครับ เพื่อว่าจะ ต้องการปลาไหลนะครับ ต้องการที่จะได้ปลาไหล เพราะว่าปลาไหลเนี่ยมันจะชอบเนื้อหมู เอาออกมา แล้วก็เกี่ยวเลยครับ ใช้เหยื่อเนื้อหมู เนื้อแดงนะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็หย่อนไปนะครับ รอบก่อนเนี่ยเบ็ดขวดได้เยอะ เนี่ยครับหย่อนไป ตอนนี้มันจะมีแหนเยอะหน่อย เราหย่อนไปเลยครับ เดี๋ยวเอาแหนออกก่อน มันเหยื่อไม่ลงข้างล่าง หย่อนไปนะครับ มันจะถึงพื้นปลาไหลจะหากินประมาณพื้น ก็ปล่อยแบบนี้ครับ ถ้าติดเนี่ยมันไม่หลุดนะครับ แบบนี้ โอกาสที่จะหลุดน้อย นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแค่หลังเดียวนะครับ เบ็ดขวด นี่ก็เป็นเบ็ดคันนะครับ คันไม้ไผ่ แล้วก็ใช้เหยื่อไส้เดือน เดี๋ยวมาดูเลยครับผัก น่าจะมีปลานะครับ ผมว่า แต่ไม่รู้ว่า เยอะไหม ไม่เหมือนกับสวนวันก่อนนะ สวนวันก่อนเนี่ยปลาเยอะ ได้เยอะวันนั้น10 คัน10หรือว่า10 หลังนะ รอบนี้ เอามา20เลยครับ มา ได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอตัวปักให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันรอบค่ำ มาดูเบ็ดต้นรอบค่ำเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ไอ้ขวดเนี้ยเบ็ดขวดน่าจะกินแล้วนะครับ เนี่ยผมกำลังปักเบ็ดคันอยู่พอดี เห็นมันดิ้นดิ้นอยู่ นาน ว่าแล้ว
เยอะไหม
ไม่ใหญ่ ตกลง ได้ปลาช่อนนะครับ <laughs> จะดักปลาไหลในเบ็ดขวดเนี่ย นี่ ได้ปลาช่อนเฉย โอเคหนึ่งแต้มนะครับวันนี้ไม่แห้วนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมปักเบ็ดคันยังไม่เสร็จเดี๋ยวขอปักให้เสร็จก่อนนะ
ทุกคนเดี๋ยวพี่เจมเปิดน้ำ
ตอนนี้ก็ปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาก่อไฟ
เปิดขวดใหม่ให้
พอดีผมไปขุดหัวมันมาจากในสวนนะครับ แล้วก็ระหว่างรอดูเบ็ดตอนค่ำๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเผามัน กินกันก่อนฆ่าเวลาเพราะว่าผมจะไม่กลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูเบ็ดทีเดียวเสร็จก็กลับบ้านเลยเนี่ยสวนเนี่ยมันสวนมะม่วงมันก็อยู่ไม่ไกลกับบ้านนะครับ ห่างกันไม่ถึงกิโลนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมก่อไฟให้ติดก่อนนะครับแล้วเราจะมาปิ้งหัวมันกินกันโอเคครับผม
ตายอ่ะซอมบี้นี่ตายอ่ะ
ตอนนี้ก็ระหว่างรอดูเบ็ดนะครับ มันยังไม่มืด ผมก็เลยมาต้ม น้ำกินกาแฟกินมาม่ารอก่อนนะครับและนี่ครับ มันเอามาเผา ไปกินนะเดี๋ยวครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมข้าวห่อมา เดี๋ยวจะดูเบ็ดสักรอบนึงแล้วก็กลับบ้านนะครับค่อยมาเก็บพรุ่งนี้ นะครับผม ได้แล้วครับตัวหนึ่งปลาไหลอยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆที่ก่อไฟอยู่เนี่ย นี่เหยื่อ เนื้อหมูนะครับแล้วก็เบ็ดขวดนะครับ เห็นมัน ขวดน้ำมัน สั่นๆเมื่อกี้ก็เลยมาดูแต่ตวงแล้วครับปลาไหลหนึ่งแต้มรวมเป็นแต้มที่สองนะครับผม โอเคครับ
พี่จ๋ามานานเลย เราเคยดูแต่ทางกล้อง มันเห็นไม่ค่อยชัด แต่พอมาได้เจอหน้าจริงมันเห็นชัดกว่ากล้องเนาะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดกันเลย หลังแรก โอ้ยเงียบกริบ มาหลังต่อไปเลย หลังที่สองเบ็ด คันไม้ไผ่ เงียบกริบ นี่เบ็ดขวด นิ่งนะครับถ้านิ่งแบบนี้น่าจะไม่โดน นี่ก็เบ็ดขวด เดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อมัน ติดแล้วมันไปพันกิ่งไม้กิ่งอะไร นั่นไง ว่าแล้ว ที่มันไม่ติด เพราะมันพันกิ่งไม้อยู่นะครับ เอามาหย่อนใหม่ หย่อนไป ปล่อยไว้แบบนี้ครับ หลังนี้ก็ เงียบ มาฝั่งนี้บ้าง มาหลังนี้ โอ้ หลังนี้น่าจะโดนนะครับนั่นโดนนะครับ โดนปลาอะไรไม่รู้ ปลาดุกนะครับ มาแล้วแต้มที่3โอ้สวยด้วยไซส์สวยครับเนี่ย ไซส์สวยเลย ปลาดุกโอ้โหหมานดีแท้ สวยเลยนะครับเนี่ยโอเคแต้มที่3มาแล้วไปเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกัน เบ็ดขวดนะครับหลังนี้ ทำไมมันลากมาถึงนี่เลย เดี๋ยวหาไม้เขี่ยมาดูก่อน มีการลากนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามีตัวไหม อ๋อ ไม่มีนะครับ <coughs> เหยื่อหมดเหลือเชื่อครับ ไอ้หลังเมื่อกี้เหยื่อหมดนะครับเบ็ดขวด โอ้มันกินยังไงเนี่ยเหยื่อหมด ปกตินี่เบ็ดขวดนี่ส่วนมากมันจะกลืนนะครับ ติดไม่ค่อยหลุดนะครับ นี่ก็ขวด ดูก่อน น่าจะไม่มีถ้าเงียบแบบนี้ ยังเหยื่อยังอยู่นะครับ ไป ให้หลังต่อไปเลย นี่เบ็ดกันไม่ไป เงียบ เงียบกริบเงียบกริบ เนี่ย เหมือนมีรอยดึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ หลังนี้คันไม้ไผ่ก็เงียบนะครับ เหยื่อเหลือนิดเดียวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ นี่เบ็ดขวดนะครับเงียบ นิ่งกลิก ไป ล่อปลาไหล ปลาช่อนก็กิน เดี๋ยวดูคันต่อไปครับ คันไม้ไผ่ ก็เงียบ อันนี้คันไม้ไผ่เอ้าโดนนะครับคันนี้ โดน โอ้ปลาหมอ มองเห็นเลย นี่ ปลาหมอ ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ โอ้ใหญ่เลย นั่นครับ ไข่สวย อ้วน เก๋เดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่เบ็ดขวดนะครับ ไม่รู้ว่าได้ไหม แต่นิ่งแบบนี้ไม่น่าจะ มีตัวนะครับ เดี๋ยวลองเอาหาไม้เขี่ยออกเขี่ยเข้ามาดูก่อน มาแล้ว เหยื่อมันไปพันกิ่งไม้แต่ก่อนนะครับ ไปดู กันต่อไปเลย ดู โอ้ คันนี้คันไม้ไผ่มีการดึงนะครับ ก็จะไม่น่าจะติดแบบนี้ น่าจะหลุดนั่นไงว่าแล้ว ดึงไปพันกับกิ่งไม้ กิ่งมะม่วงมันเยอะครับเพราะว่า แต่งกิ่งแล้วก็ เดี๋ยวขอปลดก่อนอันนี้เบ็ดขวดนะครับ นิ่งแบบนี้น่าจะไม่มีตัวนะ เหยื่อยังไม่หมด ไปครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบางหลังนะครับเอา ไม่ได้ถ่ายให้ทุกหลังเดี๋ยวจะถ่ายหลังที่ว่ามัน มี ตัว ถ่ายให้ดูนะครับ มาดูเบ็ดขวดหลังนี้นะครับ หลังนี้เมื่อตอนเย็นนะได้ไปตัวหนึ่งนะมารอบนี้ดูนะ ครับดึงขวด จมลงไปเลย ไม่รู้ว่ามีตัวไหมเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาดูก่อน แต่น่าจะหลุดแล้วครับแบบนี้ เพราะว่ามันดึงจมไม่มีการขยับเลย น่าจะ พันกิ่งไม้ นั่นไงโอ้ปลาไหลครับ ปลาไหลปลาไหล ว่าแล้ว ปลาไหลตัวหนึ่ง อ้าวหลุดเลย ว่าแล้วนะครับมัน ปลาไหลครับ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ดูหลังนี้ เอามีตัวครับมีตัวครับ โอ้ นี่ดูนะครับดึง โอ้ปลาช่อนครับ เห็นอยู่น้ำใส ช่อนได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ได้กี่แต้มแล้วไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนครับ คันนี้มีการดึงนะครับเอามีตัวครับมีตัวนั่นขยับอยู่นั่นนั่น น่าไม่ใหญ่ครับนี่แบบนี้ มีตัวมีตัว แต้มปลาเลยนะโอ้ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอได้สองตัวแล้วปลาหมอ สองตัวแล้วปลาหมอตัวใหญ่อยู่ครับ โอเค เก็บก่อน โอ้คันนี้มันดึงจน คันเกือบหักเลยครับดูนะ แบบนี้ผมว่าน่าจะปลาไหลนะ อยู่ไหมอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหม <coughs> พันหญ้าพันกิ่งไม้ครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้โอ้ยหลุดครับ โอ้ยมาช้าไป ปลาช่อนครับ ผมนึกว่าปลาไหล ดึงจะคันเกือบหักเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บก่อน โอ้นี่หลังสุดท้ายครับหลังนี้ คันสุดท้ายหรือว่าหลังสุดท้ายครับ ดึงจน คันจะหักครับเมื่อกี้โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้โหโอ้โห ดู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  คันเกือบหักนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โห ปลาไหลครับ3 ตัวแล้วครับปลาไหลเนี่ย3 แต้มแล้วคันสุดท้ายพอดี ดึงจนคันเกือบหักครับ โอเค คันสุดท้ายได้ปลาไหล ใช้ได้ครับหมานอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมปลดก่อนตัวไซส์สวยนะครับตัวนี้ โอ้ นี่เบ็ดขวดคันนี้ครับ เดินมา เจออยู่สภาพนี้แล้ว โอ้ย ปลาไหลเนี่ยทรงแบบนี้ เดี๋ยวผมขอดึงขึ้นก่อนนะครับ ปลาไหลนะครับคันนี้ รอบเมื่อกี้เดินรอบแรก มองไม่เห็นนะครับว่ามันดึงเข้าไปในป่าหญ้าแล้วผมเดินมาดูอีกรอบนึงว่าเบ็ดมันหายไปไหนขวดนึง ก็เลยเนี่ยครับปลาไหลตายแล้ว รอบแรกแต่เห็นรอบแรกน่าจะรอดอยู่ครับ โอเคครับได้ปลาไหล4 ตัวแล้วครับ4 แต้มแล้วไปครับเดี๋ยว คืนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมาเจอกัน พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวตอนมาเก็บพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ไปแล้วครับผมก็คืนนี้ก็ กุดไนท์นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บเบ็ดนะครับ เมื่อคืนที่ว่าเรามาปักไว้ในสวน เมื่อคืนได้ไป หลายตัวนะครับ ปลาไหล4ปลาดุก1ปลาหมอ2ปลาช่อน2ตอนเช้านี่มาเก็บกันครับมาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัว มาดู เนี่ยครับคันแรกหรือว่าหลังแรก ยังอยู่กับเหยื่อยังอยู่เลยคันนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบางคันนะครับเอาที่ว่าคันไหนที่มันกินนะครับคันไหนที่ไม่กินก็ไม่ต้องถ่ายนะครับ คันแรกก็ไม่แล้วครับ เงียบกริบ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ เบ็ดขวดนะครับหลังนี้เบ็ดขวด หลังแรกเลย ได้1 แต้มแล้วครับปลาไหล มันเอาไปพันหญ้าจนตายเลยครับ โอเคครับใน1 แต้มแล้วเช้านี้จะดูหลังต่อไป มาดูเบ็ด คันไม้ไผ่นะครับหลังนี้กัน เนี่ยครับดูมันดึงนะครับ คันเบ็ดนี่ ไปแบบนี้เลยครับ น่าจะปลาไหลนะถ้าแบบนี้ แต่ผมว่าน่าจะไม่อยู่แล้ว โอ้ เดี๋ยวผมขอดึงขึ้นก่อนนะ ได้มาแล้วนะครับคันไม้ไผ่เมื่อกี้ เป็นปลาไหลนะครับเนี่ยดูดิไซส์ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันตายซะแล้ว น่าจะเพิ่งตายนะ ยังตายไม่นาน โอเค2แต้มแล้วครับ เดี๋ยวดูหลังต่อไปกันเลย มาดูคันนี้กันนะครับ เอาดึงเบ็ดไปจมเลยครับคันนี้ดูดิ เมื่อคืนคันนี้ได้ปลาดุกนะ ดูดึงอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมถอดก่อนนะ แล้วมันเอาไปพันกิ่งมะม่วง นั่นหลุดครับ นี่ถ้าไม่พันกิ่งมะม่วงไม่น่าหลุดนะครับคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปคันต่อไปเลย มาคันนี้ คันไม้ไผ่ครับ ดูมัน กัดเลยครับแล้วเชือกขึ้นมาพันกับ คันเบ็ดแบบนี้เลย ไม่รู้ปลาอะไรครับเนี่ย นี่ก็สภาพหมายเป็นร่องสวนมะม่วงของผมเอง เนี่ยครับ โอ้เสียดายไม่ติด เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ โอ้ มาดูคันนี้ครับมันดึง มุดลงไปนู่นเลยครับเนี่ยคัน ดูมันดึงไปนู่นเลยครับ ถ้ามีตัวยังมีตัวนะเพราะว่าน่าจะเป็นปลาไหลเนี่ยดึงแบบนี้คันนี้ที่ได้ปลาหมอตัวแรกเมื่อคืน ลองดู แต่ถ้าผมว่าน่าจะหลุดแล้วนะ นาน โอ้ดูดึงไปพันนะ เดี๋ยวผมดึงก่อนนะ มาลุ้นคันนี้กันครับเบ็ดคันไผ่เนี่ยดูมันดึงเลยครับ คันเกือบจะ หักลงไปนู่น มีตัวไหม โอ้ย หลุดอีกแล้วครับ โอ้โห เซ็งเลย โอเคมาดูเบ็ดขวดคันนี้ครับ ดูมันดึงนะครับ ขวดจมลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับ น่าจะเป็น ปลาไหลผมว่า เนี่ยดูมันดึงไปครับ จมไปนู่นเลยขวดผมปล่อยไว้ริมตลิ่งเลยครับนั่น ดูมันดึงไปจมเลยครับ เรียบร้อยผมว่าพันนี้หลุดแล้วนี่พันนี้ ขวดจมไปพันกับ กิ่งไม้อีกแล้ว โอ้ โอ้ ช่อนใหญ่ครับ โคตรใหญ่เลย โอ้ดูนะครับตัว เริ่มเทิมเลย เสียดายครับมัน ดึงไปพันกิ่งไม้ตายแล้วก่อน ดูว่าแล้ว โอ้ย ไซส์อย่างใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมขอเอาขึ้นก่อนนะ ได้มาแล้วครับนี่เบ็ดขวดตัวยังใหญ่เลย โอ้โหนี่เสียดายนะถ้าไม่ตายนี่สุดยอดเลยตัวนี้ ตายแต่แล้ว นึกตอนแรกนึกเป็นปลาไหลนะครับเนี่ยเบ็ดขวดเนี่ยครับเอาขวดปลูกก็ ผมใช้เหยื่อเนื้อหมูนะปลาช่อนก็ชอบปลาไหลก็ชอบครับ โอเคครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปเลยแล้วครับคันนี้ ดึงจนเกือบหักครับ น่าจะหลุดแล้วแบบนี้ มาสายด้วยวันนี้ แต่ถ้ายังอยู่เนี่ยก็ตายแน่นอนครับ นั่นว่าแล้วครับ โอ้หลุดหมดเลยครับมันพาไป พากับกิ่งไม้เนี่ย เสียดายครับ หลุด โอเค ไม่ได้ตัวครับคันนี้เดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับ มาดูเบ็ดขวดคันนี้ครับ ดูมันดึงจมไปแบบนี้แสดงว่า มีปลากินแน่นอนแต่ว่าไม่รู้จะได้ตัวไหมนะแต่เมื่อคันนี้ ขวดนี้นะผมปล่อยไว้ตรงนู้นนะครับ ข้าง กอบัวตรงนั้นนะครับแล้วเมื่อคืนได้ไป2ตัวแล้วคันนี้ ได้ตอนเย็นได้ปลาช่อน แล้วก็ตอนค่ำมาได้ปลาไหลมารอบเช้าเนี่ย ดูมันดึง เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน กลัวตกน้ำ มาคันนี้ คันไม้ไผ่ ดูมันดึงเบ็ด น่าจะหลุดอีกแล้วแบบนี้โอ้ยคันเบ็ดหักเลย นั่นว่าแล้วไปพันครับ คันเบ็ดหักเลยครับ โอเค หลุดเยอะมากเลยครับเราไปพันกิ่งไม้พันหญ้า เดี๋ยวดู คันต่อไปเลย มาเบ็ดขวดคันนี้ ได้ตัวนะครับ เห็นมันลอยอยู่นิ่งๆนึกว่าไม่มีตัว นี่ปลาช่อนใจสวยด้วยมันตาย มันพันกิ่งไม้แล้วมันขึ้นน้ำไม่ได้ครับ โอเคเก็บก่อนครับถึงคันสุดท้ายแล้วครับ เบ็ด คันไม้ไผ่ ดูมันดึง ดูพาไป คันเกือบหักนะมุดแบบนี้ ผมว่าน่าจะหลุดอีกแล้วนะเพราะว่า มันพันยากเกินเนี่ย พันกิ่งมะม่วงอะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนนะ ตายโดนพัน หมดแล้วครับ ทั้งเบ็ด คันไม้ไผ่แล้วก็เบ็ด ขวดน้ำเนี่ยครับที่ได้ เช้าวันนี้ก็ ปลาช่อน2ปลาไหล2ปลาไหลอยู่ข้างล่างอีกตัวนึงนะครับ โอเคหมดแล้วเมื่อคืนก็ได้ปลาไหลไป4ปลาดุกไป1ปลาหมอ2ปลาช่อน2ก็พอได้อยู่ครับเบ็ดคันไม้ไผ่เนี่ย20คันขวดประมาณ10 15ขวดครับ ก็พอได้ครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยมันหลุดเยอะครับ มันพาไปพันกิ่งไม้ถ้าไม่หลุดนี่ได้เยอะเลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเพชรพันล้าน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะมาดูว่าจะพาไปไหน ไปปักเบ็ดหรือว่าไปหาปลาไหลหรือว่าจะไปหาปลากัด สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่คนที่กดติดตาม แต่ใครยังไม่กดติดตามก็ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกัน เดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากอีก ไปแล้วครับผมวันนี้สวัสดีครับ